ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เจ็ดวันนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งทีเดียวนะครับจะมีเว้นอยู่วันหนึ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือวันพุธที่ ยี่สิบสาม วันพุธที่ ยี่สิบสาม เป็นวันเดียวที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องพึงระมัดระวังเรื่องสตุ้งสตังเรื่องเสียเงิน หรือว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกทุกข์ใจในเรื่องของการเงิน นะครับ หรือใครติดหนี้บัตรอะไรอยู่อาจจะถูกตามทวงทำให้อารมณ์ไม่ดีในช่วงนั้นก็ได้ นั่นก็คือในวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีกันย์ วันจันทร์วันอังคารนะครับ เป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความสุข happy ในเรื่องของการงาน ส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าความ happy หรือความสุขตรงนี้นั้น มันมีเงื่อนไขมาจากความสบายใจ ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีความสบายใจเรื่องความรัก แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกมองอะไรก็สวยงามก็เป็นไปได้เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในวันจันทร์และวันอังคารนั้นเป็นสองวันที่ดีของชาวลัคนาราศีกันย์ ซินแสหมิงก็เชื่อมั่นมั่นใจว่าจะเป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีกันย์ติดต่ออะไรก็จะสำเร็จสำเร็จผลได้ผล ต่อมาถึงวันพุธเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนัก เป็นวันที่คุณจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งในเรื่องของการเงินปัญหาจุกจิกเรื่องยุ่งยากใจในเรื่องของการเงิน พอเข้าวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ขยับดีอย่างต่อเนื่องชาวลัคนาราศีกันนั้นดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพุธเดินได้ตำแหน่งเป็นปะนะครับระวังจะต้องไปเดือดร้อนจุกจิกกับบุคคลในครอบครัวนะเออนะครับติงราชาวลัคนาราศีกันเอาไว้แบบนี้ ก็ถ้าเกิดว่า ดาวพุธโคจรเป็นปะเนี่ยดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการการเจรจาเรื่องของคำพูดต่างๆด้วยแล้วมันก็ไปเดินตำแหน่งเป็นปะแล้ววันดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนากันด้วยฉะนั้น อย่าไปรับปากกับใครง่ายๆแบบส่งเดชนะครับเดี๋ยวมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังแต่พอเข้าวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ขยับดีขึ้นวันเสาร์และวันอาทิตย์คือเสาร์ที่ยี่สิบหกอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดซินแสหมิงเชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันจะได้เดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือการปฏิต่อประสานงานอะไรก็ตามมีความเป็นไปได้อย่างสูงมากแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันนะครับในสัปดาห์หน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักถือว่ามีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่าดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันคือดาวพุธเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสส่วนดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับเวลามีเรื่องอะไรจุกจิกใจทุกข์ใจจะไม่ค่อยเล่าอะไรให้ใครฟังมักจะชอบแก้ปัญหาเองหรือมีความรู้สึกว่าเอออยากจะเก็บไว้เป็นความลับมากกว่าที่ซินแสหมิงเอ่ยให้ฟังมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวกันหลายๆคนว่าความรักของชาวกันในสัปดาห์หน้านี้นะครับถ้าเกิดคุณไปเจอใครใหม่ๆสำหรับคนที่โสดนะครับแล้วมีใครมาชอบพอกันจะชอบพอกันในลักษณะคนพิเศษหรือกำลังจีบกันอยู่หรืออะไรก็ตามไม่ต้องไปโพธนาบอกใครเขามากนัก นะครับรู้ไว้แค่ตัวคุณหรือว่าเพื่อนสนิทของคุณก็พอเป็นเคล็ดนิดนึงเพราะว่าดาวมันเดินแบบนี้ไม่ค่อยอยากให้ไปพูดให้ใครฟังมากเดี๋ยวมันจะมีคนเอาไปตีความในทางลบก็บอกกับชาวกันไว้ลักษณะนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีมีความสุขครับซินแสหมิงไปก่อน สวัสดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล